ร่วมถกร่วมซักโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแอลกลูตาไทโอน ตราวันเดอร์ไลฟ์ดีไวท์
เอาละครับกลับมาที่เรื่องใหญ่เรื่องอาหารการกินและคอหมูย่างเนี่ยเป็นเมนูโปรดของหลายๆท่านนะครับ
นี่มันซีเรียสมากเลยเหรอคะ
ซีเรียสอาจารย์
ถึงต้องเอาเรื่องเกี่ยวกับคอหมูมา เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ enjoy eating มากใครๆก็ชอบนะคะ
พอรู้ข่าวแล้วยังตกใจเลยเฮ้ย
มันมันมาก มันนุ่มเวลามันย่างหรือมันเอาไปทำอะไรมันอร่อยอร่อย
ใช่ มันมีเข็มด้วยมีสารตกค้างด้วย
เข็มอะไร
เข็มฉีดยาอาจารย์
ฝังอยู่ในคอหมูเหรอ
ใช่สคบเขาไปตรวจสอบมาเขาเป็นห่วงเรื่องนี้มากเพราะว่าไปดูแล้วเนี่ยนะฮะคอหมูย่างบางส่วนที่เกษตรกรเลี้ยงเนี่ยไม่ใช่บางส่วนละส่วนใหญ่จะมีการฉีดยาและบางทีฉีดยาเข้าไปพบที่บริเวณคอเนี่ยถ้าไม่รอฤทธิ์ยาหมดเนี่ยและเอาไปเข้าโรงเชือดเลยบางทีเนี่ย ยาเนี่ยมันยังอยู่แล้วก็เป็นสารตกค้างอยู่มันตกมาถึงมือถึงปากผู้บริโภคได้อาจารย์ผู้บริโภคบางคนอาจไม่รู้มาก่อนว่าคอหมูย่างที่นิยมทานเนี่ยมีความเสี่ยงสูงที่จะได้รับสารตกค้างจากการใช้ยาซึ่งการใช้ยาก็เกิดจากกระบวนการเลี้ยงของเขาก็ต้องใช้ของเขาไปนะครับและทีนี้เกษตรกรบางคนเนี่ยไม่รอไงพอฉีดปุ๊บฉีดเข้าคอปุ๊บก็ไปเข้าโรงเชือดเลยสารตกค้างยังอยู่นะครับและเขามีบอกว่าบางครั้งเนี่ยบางทีเจอเนี่ยถึงขนาดไปถึงผู้บริโภคเนี่ยเจอเข็มยังอยู่เลยอาจารย์
อืม เข็มยังฝังหักคาคอหมูอยู่เลยเหรอ
ถูกต้อง ใช่ทางคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคก็ไม่ได้นิ่งนอนใจพยายามหาทางป้องกันโดยร่วมกับอีก8หน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมมือกันนะครับเฝ้าระวังสินค้าและก็ขอความร่วมมือในเรื่องของเกษตรกรให้พยายามลดและก็เลิกการใช้ยาปฏิชีวนะในกระบวนการเลี้ยงสัตว์เพื่อเป็นอาหารที่ตกค้างเกิดอันตรายต่อผู้บริโภค
อ่ะแล้วหมูเจ็บไข้ได้ป่วยไม่ใส่ไม่ฉีดยาเขาจะมีวิธีการรักษายังไงคะ จะต้องให้หมูมานั่งกินสมุนไพรปั้นลูกกลอนใส่ปากหมูเหรอคะ
อันนั้น ก็ค่อยๆลดไงอาจารย์ค่อยๆลดค่อยๆลด
เรียนว่ายังไงมันก็คงต้องใช้ละค่ะพวกบรรดาหยูกยาแต่ต้องควบคุมสิคะ หมูที่ฉีดยาเสร็จยังไม่ถึงกำหนด จะส่งไปเชือดให้คนกินได้ไง จับเจ้าของฟาร์มหมูนั่นสิคะมีความผิด
นี่ เอ๊ะทำไมอาจารย์ดูเดือดดาลมาก
ไม่เดียนชอบกินนี่คะ
อาจารย์ดูแบบมีผลกระทบโดยตรง
เดียนโมโห มันทำให้เดียนมีความรู้สึกเดียนขาดของอร่อยพอจะเข้าปาก เดียนคิดมากอะค่ะ
คิดถึงข่าวนี้ใช่ไหม
ใช
นี่ที่ผ่าน่มาก็ไม่รู้รับไปเท่าไหร่แล้ว
เดียนกินบ่อยมากเลยด้วย
คอหมูย่างคือ
แล้วเดียนเป็นคนทำคอหมูย่างได้อร่อยมากด้วยนะคะ คุณกนก
ต้องทำยังไงอาจารย์ต้องทำยังไง
โอ้เดียนมีหลายสูตรพูดไม่ได้ของมันนี่เสียเงินเรียนค่ะ
คือปรุงสุกแล้วจะปลอดภัยไหมเราก็ไม่แน่ใจใช่ไหม
ล้างก่อนได้ไหมคะ เอาไปล้างน้ำซะก่อนหั่นเสร็จแล้วล้างซะก่อน
ผมว่าอยู่ที่อาจารย์ทำคอหมูย่างมาในสูตรไหนอะยำหรือว่าเอาไปต้มเอาไปผัด
มันต้องย่างก่อน
มันต้องย่างก่อน
ทีนี้ไอ้ย่างเนี่ยมันก็สุกใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดในเนื้อหมูอ่ะมันมีเคมีที่เป็นยาอยู่เดี้ยนจะกำจัดยังไงล่ะคะ
ความร้อนมันเข้าไปกำจัดได้ไหม
อ๋อหรือไม่ใช่ว่าคอหมูพอไปโดนความร้อนบรรดายาที่ฉีดเข้าไปแปรสภาพกลายเป็นสารอันตราย
มันเข้าถึงหรือไม่ เอาอย่างนี้อาจารย์ ไม่ต้องกินคอหมู ไปกินส่วนอื่น
ไม่
ไปกินขาหมู
คอหมูอร่อย
มันก็ตัวหมูนั่นแหละอาจารย์มันก็ตัวมันนั่นแหละ
เข้าใจงั้นก็กินตูดหมูสิ
<laughs> มันก็ไม่ต้องประชดกันขนาดนั้นที่สุดแล้วเรื่องนี้ก็อยู่ในความรับผิดชอบของผู้ที่เลี้ยงหมูนั่นแหละนะฮะก็ขอให้มีความรับผิดชอบ
ไม่ใช่คุณจะไปโทษผู้เลี้ยงหมูไม่ได้เขาก็นั่งเลี้ยงของเขาอยู่แต่คนมาซื้อหมูไปสิคะอ้อตัวนี้ยังไม่ได้เพิ่งฉีดยาเมื่อวานนี้อ้าวตอนนี้หมูขาดนะราคาแพงถ้าไม่งั้นทิ้งไว้เดี๋ยวไม่มีใครมาเอานะเปลืองอาหารเอารีบขาย
ก็ มันฉีดตั้งแต่ตอนเลี้ยงไงอาจารย์
ก็ใช่สิคะแต่คนมาซื้อไปเชือดก็ต้องรู้ก่อนไหมคะว่าหมูอยู่ในกำหนดกินไหมคะ
ใช่ไหม เออ ใช่ใช่นะฮะอย่าเร่ง
และโรงเชือดก็ต้องดูไหมคะมีใบรับรองมาหรือเปล่าว่าหมูตัวนี้พร้อมตาย
โอ้โหแต่รับไม่ได้นะเจอเข็มเนี่ยเนาะ
แต่เดียนมีความรู้สึกนะคะอย่าให้ประชาชนหรือแม่ครัวอย่างฉันต้องมานั่งลำบากลำบนแล้วมาเสี่ยงตายกับความไม่รับผิดชอบของต้นทางนะคะเดียนว่าบาปกรรมค่ะ
ซึ่งยังไงเดียนก็จะไม่เลิกกินด้วย
เดียนไม่เลิกกินค่ะถ้าเกิดยังขืนทำแบบนี้อย่าให้เดียนจับได้นะคะเดียนจะเอาคอคุณมากินค่ะ
<laughs> โอ้ <laughs> พักสักครู่ฮะใจเย็นนะอาจารย์เดือดดาลเป็นพิเศษ
เดียนว่าเขาไม่มีคุณธรรมเขาไม่มีคุณธรรมเลยอะทำให้พวกเดียนลำบากลำบนพวกผู้ชายส่วนใหญ่ก็ไข่แล้วทิ้งไข่แล้วทิ้งเนี่ยขนาดศาลสั่งนะยังไม่รู้สึกเลยลูกไม่ไปบ้านยังไม่รู้สึกเลย
พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาฮะเชิญฮะ จะจบดีอยู่แล้ว